โอ้พระเอกน้อยเพิ่นนี่ให้อยากมาหาหน่อไม้หน่อไม้บ่พอแกงพู้
น้ำพี่ยาพี่ยาพี่
เกิบกับชุดนี่จะแม่นคือกันคัก
ระวังเตะเด้อ ค่อยๆค่อยๆ
สบายดีพี่น้อง
ค่อยๆค่อยๆ
ทักทายสบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนมื้อนี้มาเอาหน่อไม้ป๊าดโถหน่อใหญ่เลยฮัมคือหน่อใหญ่แท้หน่อไม้บ่ฮัมน่ะป๊าดโถโหเอาหน่อใดเอาหน่อใดเอาหน่อใดน้อชี้ดูเอาหน่อใดโอ้เอาหน่อนั่นบ่เอออุ้ยบ่แดงบ่แดงลิดอุ้มน้องเอาครบแล้วบ่แดงสมครบแล้ว
เอาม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 าไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
เออ
แกะขึ้นมาบ่
มาลงไปกระยาหมดแดงไร
บ่แดงหลายลูกบ่แดงหลายอ๋อหน่อไม้ก็มีแต่หน่อใหญ่ๆโอ้
มันว่าอีกน้อยอย่างที่
เบิ่งในกล่องคือหน่อน้อยแท้แต่ความเป็นจริงแล้วนะกำกำมือเฮานี่บ่หุ่มเลย
สามอัน หมดแดงหมดแดง
เงานี่แห้งก็ใหญ่เงาเดียวพอเลยสำหรับแกง
หมดแดงร้ายหมดแดงร้าย
ใช้ลูก
เดี๋ยวจับเดินมันบาดมือเด้อเดี๋ยวจับเดินบาดมือเด้อ
ยายน้องหลีดออกมาได้มื้อนี้ยายน้องหลีดออกมาเว้ากันเรื่องน้องหลีดนี่แหละพี่น้องเอ้ยมันบ่จบบ่สิ้นน้องหลีดกับแฟนนี่แหละเราก็ออกมาปรึกษาเราก็กลุ้มกลุ้มใจนำลูกนำหลานพอแห้งเลย
หมดแดงร้ายฮะ
โดย
มา
ไปผูไปกอผูปะไปกอผู
ไปไปก่อนผู้ป้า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 
พี่ มาปาดเอานอนนี่ดิมาปรึกษา
ใช่
หลายคนและเรื่องน้องหลีดนั่นฟงลงเออฟงลงเอออยู่นะแม่เออเออ
ใช่ นอนไหน
นี่นี่นอน
นี่
เออมันติดกันนะปาดเอาเลิกเลิกเออปาดเอียงมาทางพี่ไปใช้ลูกบ่ไปมันแดงมันแดงมันสิครบบ่เอานอนใหญ่ๆนะเอานอนน่ะแล้วพอดีแกงมันติดกันแล้วให้นอนนี่นอนหนึ่งนี่ใหญ่ซะใช้ลูกใช้เออเออหลีดปาดหน่อไม้ลูกสิได้ลงไปใหม่อีกพี่น้องสิว่าเว้ากันใหม่อีกเรื่องน้องหลีด อ่อนบ่ อือพอดี น้ำบักใหญ่ ใช้เอาตัวใดอีกลูกเอาตัวใด
อันอันเอายิ้มมันน่ะ
บ่มันน้อยโพด บ่เอาลูกมันน้อยโพด หืม เอานอนน่ะบ่ โอ้เอานอนน่ะอื้ออื้อเพิ่นว่าบ่
เอาบ่
มันคือน้อยคักแท้ เอาก็เอาสลิด มันบ่ทันใหญ่บ่บ่ โอ้โหจะตบเขาอีกไทเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ย
หาเฮ็ดเอื้อยเด้อ
บ่เอามันน้อยฮะ
มันน้อยหาเอาใหม่ตัวใหม่ ป๊อดถูกมาหาไปยืนมึงดูหามันใหญ่กว่าบักหามแหละมึงดูนั่นใหม่เกิดน้ำลังน่ะ
พี่พี่ พี่พี่ครับพี่พี่อยู่พี่อยู่พี่ลงมาอยู่พี่
สับลาบอยู่ตาสะอ่อนเนาะพี่น้อง
สบายเด้อคนมันได้คันได้ คนมัน
นี่นี่บ่เป็นตาใหญ่ได้อลิ นี่สองอันนี่เอาโลดนี่ ไปแล้วเหรอ เขาพัดให้สามมื้อ ให้ทางนี้ลงไปบ่รู้เลย มื้อนี้เขาเจ้าขึ้นมาเว้าเรื่องน้องหลีดหั้นแหละ ยายก็อยู่บ่ได้ ก็ปรึกษาทางนี้ อู้คืออ่อนแท้เลย คือปาดน้ำอ่อนแท้เบิ่งคือสิแก่เนาะ ปาดเลิกๆเด้อตัวนี้ อืมเพิ่นอ่อนเฉยอันอ่อนนึงเนาะ เดี๋ยวเฮ็ดลูกเอาจับเอาจับเอาเอา อู้หน่อไม้นายใหญ่ เอาอีกอันนึง
ปัจจุบันได้มันหนัก
มาว่าว่าเสียจังได้เหรอ เอาจังได้ลีด
ฮะ
เสียจังได้
ออกไปบ่ได้ อืม
จักสิว่าจังได้
จักไป
ปาดเอาหลดละ ใจ เออดอกอันสั้น ทาคิ้วเอาโลด ทาคิ้วนะทา งานเต็มแล้วก็กลุ้มใจบ่แห้ง กันสิกลับลงไป ทางนั้นกับบ่เปลี่ยน ยังอ่อนอยู่ได้นะ ไปะสามอันนี้พอแกงแล้วไปเฮ็ดนำป้าไปหาย่าบัดนี้ ไป ไปยังพอแล้วได้แล้วน้ำไม้น่ะได้แล้ว อืมไป ยังยังยัง เออเอาไปหายาบ่ อืม เอา ไปไปไปย่างมาดิ พูดพูดไปน้ำบริ เฮ้ยข้าย่างฮะนะ ไว้มันแดด จ๊ะเอ๋
โอ้ยอยืมมาอีกบอกนะ บอกตามแม่นะ
พ่ออยู่ดอกสมีกับบัดนี้ นอใหญ่นะมันได้หลาย ตัดอ่อนโพดเฮาปาดเอาอ่อนโพด
ตัดอ่อนๆ
เด้ใส่ถุง ไปให้งัว ใส่ถุงนี่ก็ได้ริดเปลือกมันเอาไว้ให้งัว
เยอะๆๆฮะ
ถ้าทองดีนี่มาแต่เที่ยงเห็นไหมจ๊ะ
อืม
โอ้
บ่แม่นอันนี้นะ
เดี๋ยวก็มันเถอะเที่ยว
เอามาแต่หน้าแล้ว มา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  เอามานี่เอาไปถิ่มขยะซะ
อืม
อืม บอกกับร้านเพิ่นบัดนะ
อืม
เอายำหน่อไม้สิแกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวกมื้อนี้
มา
แค้นน่ะเป็นหยังคือว่าบาด
เอ้าแม่นมากระทินให้อีหลีในเช้านี่ก็มันไม่
โอ้
งามากระทินตกลงมาใส่
ย นี่นะตัวเอามาให้นี่
อืม
โอ้ยบักกะทิ้งกับพ่อกระเทิดเนาะ
มากระเทินก็มีมากก็มี
งามันตกลงมาใส่บ่
อืม
โอ้ย
แม่น่ะ
มึงในใหม่
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
สิกินบ่ มา
โอ้งามเหมือนผมส่งห่างเด้อ
มันเก็บเอารถ
ฮะกวดไปใส่ อืม
ยาสิกินข้าวน้ำเด้อมื้อนี้เด้อยาว่าอยู่ค่ำบ่ตั้งสิเมื่อ
อืม
เอออยู่จนค่ำพอแหละจนข้าวเมื่อ
โอ้ยลูกลูกกูชู ฮะ ที่ไม่นี่จากเมื่อนะอีนาง
แม่ใหญ่เอามันมาให้ นำ เอามันมาฝาก
อืม
ไปลูก
ฮะกินกินมันให้ปลาลูกมึงหน่อยฮะ กินให้ปลาลูกมึงแหน่
กินมันให้ปลาปลาลุงมึงดู แม่ยายสิมากินข้าวน้ำได้มั้ยนะ
จักหน่อไม้
อืมไม่ก็ได้ปักหลายอ่ะ พ่ออยู่ดอกแกงแกงพอดีกินฮอด
โอ้ยพ่ออะไร
โอ้สิป้อนเจ้า
เอาไปดิบนี่
มันบ่ทันได้สุกลูก
มันดิบลูกหล่ะ
บ่ทันได้สุก
นี่กินตัวนี้อ้าวอ้าวนี่นี่นี่
มันดิบมันบ่แม่นอันเดียวกันได
นี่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 
เอามากินได้หน่อยหนึ่ง อัน
ให้เอาดีไปลูก
อ่ะขอบใจเด้อ
เฮ้ยอีสานดอกคุดเบื่อมือ มันปลาบ้านในเฮือนค่ะ
อืม เออเขาบ่มีอ่ะเขาคุดเมื่อ เจ้าเลยนึงบ่
แต่มือชื่นแต่มือหนึ่ง
อืม
เขาไม่เรียกแล้วเอ้ยดำหน้ากับบชนน้องดำหน้ากับบชนดำทีเดียวก็ม่วม จักไปโลกไก่ใช้บักพี่บ้า
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดของแม่เบิ่งไก่เบิ่งไก่เบิ่งไก่แม่
ไก่กับไข่ท้องหล่ออยู่
อืม
ฮะ
ไก่
ไก่ ตามซอยอยู่เนาะลิ
ไปซอยนี่
อืม
มันเละ
เขากะมาก่อน ซอยแหน่
จักไปโลกตัวอะไร
หน่อย เพื่อเธอได้เขาให้แม่ใหญ่ กินนำกันนั่นแหละ เขายังยังอยู่จี้แม่ใหญ่
อืมงั้นเลย
บ่ได้กินเนาะ
ก็เขาบักกันนั่นแหละเอามา แขกกันแล้ว
อืม อืม
อันได้มันก็หุ่นกระนูนมาเพิ่นไม่จะปล่อยแต่ด่าจะสั่งจะสั่ง
<laughs> หลานสาวคนกลางเรา
อย่าต้อง
ด่าบ่เป็นตาสิแตกแล้วด่าเรา
โอ้ยมันยังบาดนี่มากวน
ปัดเจ้าอันบ่อยู่นั่นแหละเขาสิคิดฮอดเจ้าแม่ใหญ่เราคือบ่มาด่าเนาะเขา
โอ้ย
อย่าเฮ็ดติลูกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
อย่าให้ลูกหลานอย่าอย่า
รีบเอาขึ้นไปรีบไปนี่
เอาขึ้นไปต้มเลย
เข้ากันดีแล้วกับแม่ย่า ฮะ กิน โอ้ เอาเปลือกมันออกเนาะ เอา เอาถือเอามาเลย เออกินมาเลย แซ่บ อืม เบิ่งดูมันไงเนี่ย เบิ่งดูมันกินนะ
แซ่บบ่ลูก อืม
แซ่บบ่ จนโดนเดี๋ยวออกมาเล่นน้ำลูกน้ำร้านแล้วกะ
อ่ะ นี่
ไม่เมื่อมันป้อนเออป้อน มันก็ล่างเฮ็ดยำหน่อไม้แล้วเลยต้มไว้ มันจืดจังแกงกิน เปื้อนบ่เช็ดใส่ผ้านี่ผ้าเหลืองๆนี่เช็ดเองอยู่เพื่อนเฮ็ดหยังมาหยังแต่ละมื้อน่ะ
เฮ็ดหยัง
เนาะอยู่ตามผู้เฒ่าแหล้วก็ก็แก๊กๆแถวเฮือนนั่นแหละ
เนื้อเฮือนนะ
ฮะ อืมๆเช็ดโลดเช็ดซะ อืม
เขาก็เอาข้าแล้วหมดแล้ว
อืม แถวหัวแถวสวนนั่นแหละอยู่ไปเนาะ
กล้าออกเลยได้ของกูนี่กล้าอัน
เจ้ากล้าบ่
อืม
เอ
อืมออกไปเลยได้
อ
กล้าจะอัน
จะจะได้จักต้นของกัน
กล้าจะกระซาบ
อืมจะมาเน็บเน็บเบิ่งบ่
อืม มันออกไปเลยนะ
ปลูกไว้ เด้อปลูกไว้เด้อ
เออปลูกแคบหัว
อืม ปลูกไว้แล อัน มันใหญ่ส่ำใดส่ำหนึ่งเลยฝุ่นน้ำพุยใส่
อืม
สัตว์ขึ้นหลายปีก็สิได้กินอยู่ดอก เดี๋ยวเราก็มีต้นหนึ่งซื้อมาเฮาน่ะ
ไม่ใช่
เด้นี่นี่นี่เจ๊
อันนี้
อือเนี่ยเป็นน่ะ
จังหวะหาต้นหมักอันนี้หมักเงาะนี่อันนี้
เออแม่น
อืม
ห้องยาเด้อ หญ้าหญ้าหญ้า ห้องยาเด้อ
จ้ะ
เบิดเลยหมามังกรก็ได้
กินบ่ได้บางอันน่ะ
เบิดแล้ว
ใช่
เด้อบ่เต็มท้อง
แซ่บบ่งาม
แซ่บบ่ กินอีกบ่ โอ้โห มีลมบ่อยๆสองสาวเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ขึ้นมาจักหน่อย พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ